รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มิงกะลาบาสวัสดีครับ ขอต้อนรับเป็นภาษาพม่านะครับ เพราะวันนี้ Gateway to Asean ครับ ได้บินลัดฟ้ามาอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า หรือเรียกอย่างเป็นทางการนะครับว่าสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า หรือเมียนมานั่นเองครับ ซึ่งรับรองครับว่าวันนี้นะครับผมจะขออาสาครับพาคุณผู้ชมได้มารู้จักกับประเทศพม่าในหลากหลายแง่มุมอย่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับวันนี้นั้นจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้ใน AEC Highlight ครับ ช่วง AEC Highlight สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เมียนมาหรือประเทศพม่านั้นนะครับถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่สนิทชิดเชื้อกับเราเลยทีเดียวครับเพราะนอกจากจะมีพรมแดนอยู่ติดกันแล้ว คนไทยกับชาวพม่ายังเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำอีกด้วยครับแถมอากาศในพม่าก็ยังคล้ายคลึงกับบ้านเราสำหรับเมืองหลวงของพม่าก็คือเนปิดอร์ซึ่งอยู่ห่างจากอดีตเมืองหลวงอย่างย่างกุ้งประมาณ 350 กิโลเมตรครับและเมื่อมาพม่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวอย่างเราไม่ควรพลาดนั่นก็คือการได้มาสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับอย่างที่ที่ผมพามาในวันนี้ก็คือมหาเจดีย์ชเวดากองนั่นเองครับและจากนั้นจะพาไปเดินจับจ่ายใช้สอยสินค้าพื้นเมืองกันที่ตลาดรอบฐานมหาเจดีย์ชเวดากองครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ช่วง AEC Travel กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Gateway to Asean นะครับ และสำหรับการเดินทางมาย่างกุ้งอดีตเมืองหลวงของประเทศพม่าแห่งนี้ ผมอุ่นใจเหลือเกินครับ กับเครื่องของการบินไทยนะครับ โดยการบินไทยเองมีเที่ยวบินบินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิครับมาถึงย่างกุ้งของประเทศพม่าวันละ 3 เที่ยวบินนะครับและบินจากย่างกุ้ง มุ่งหน้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิอีก 3 เที่ยวบินเช่นเดียวกันครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับการเดินทางที่ www.thaiairways.com ครับและสำหรับตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นจิตวิญญาณของชาวพม่าครับนั่นก็คือมหาเจดีย์ชเวดากองนะครับส่วนที่นี่จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น เชิญตามผมมาครับ มหาเจดีย์ชเวดากองเจดีย์สีทองอร่ามที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาเสนคุตระนานนับ 2,500 ปีนะครับมหาเจดีย์ชเวดากองนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งพุทธกาลครับต่อมาพระเจ้าแผ่นดินหลายๆพระองค์ได้เสด็จมาบูรณะและก่อเจดีย์ใหม่ครอบเจดีย์เดิมถึง 7 ครั้งเจดีย์ชเวดากองนั้นสูงถึง 122 เมตรครับและที่องค์พระเจดีย์สีทองเหลืองอร่ามงดงามขนาดนี้ครับก็เพราะว่ามีทองคำที่มีน้ำหนักถึง 1,100 กิโลกรัมโอบอุ้มเจดีย์แห่งนี้ไว้ครับโดยช่างพม่าครับได้ใช้ทองคำแท้ๆนำมาตีเป็นแผ่นเรียงปิดองค์พระเจดีย์ไว้นะครับทำให้เจดีย์ชเวดากองนี้มีสีเหลืองทองสุกเปล่งประกายไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนเมื่อมาเยือนที่แห่งนี้ครับและเราจะเห็นถึงความศรัทธาของชาวพม่านะครับที่มีต่อสถานที่แห่งนี้และไฮไลท์ที่ห้ามพลาดในการมาเที่ยวชมเจดีย์ชเวดากองก็คือการอธิษฐานขอพรที่ลานอธิษฐานครับเป็นบริเวณที่ชาวพม่านิยมมานั่งสมาธิไหว้พระขอพรซึ่งชาวพม่ามีความเชื่อกันนะครับว่าถ้ามานั่งขอพรบริเวณลานอธิษฐานแห่งนี้แล้วจะสำเร็จผลตามที่ขอและอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือการมากราบนมัสการพระประจำวันเกิดรอบฐานมหาเจดีย์ชเวดากองนั่นเองครับซึ่งชาวพม่านิยมมากราบไหว้และสรงน้ำพระประจำวันเกิดซึ่งตอนนี้ผมต้องขอตัวไปสรงน้ำพระประจำวันเกิดของผมก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับเรียกว่าใครที่ได้เดินทางมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มหาเจดีย์ชเวดากองแห่งนี้ก็ต้องไม่พลาดด้วยนะครับที่จะเดินทางไปจับจ่ายซื้อของพื้นเมืองที่ตลาดรอบฐานมหาเจดีย์ชเวดากองด้วยล่ะครับ ซึ่งนอกจากจะมีสินค้าพื้นเมืองและผ้าทอแล้วนะครับที่แห่งนี้ยังมีพระพุทธรูปสร้อยประคำแกะสลักจากไม้หอมรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับวัดและก็ยังมีพระที่ทำจากหยกและแกะจากไม้หอมให้ได้เลือกซื้อหาไว้เป็นของที่ระลึกอีกด้วยครับ และสำหรับในช่วงนี้ผมมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมาฝากกันครับนั่นก็คือชาวพม่ามักจะนิยมถอดรองเท้าและถุงเท้าก่อนเข้าบริเวณโบสถ์และเจดีย์เสมอนะครับดังนั้นจึงควรเตรียมรองเท้าที่ถอดและสวมใส่สะดวกและควรเตรียมถุงใส่รองเท้ามาให้พร้อมด้วยนะครับซึ่งถ้าใครไม่มีถุงทางสถานที่เขาก็มีให้บริการครับแล้วก็หยอดเงินใส่ตู้ทำบุญได้ตามศรัทธาด้วยนะครับและข้อดีสำหรับเมืองย่างกุ้งก็คือมีทะเลสาบขนาดใหญ่ถึง2แห่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทะเลสาบการดอจีที่สามารถมองเห็นมหาเจดีย์ชเวดากองที่ตั้งอยู่บนเนินเขาและยังมีภัตตาคารเรือกาลเวกพาเลสที่ตั้งอยู่กลางน้ำตัวเรือเป็นรูปนกสีทองให้เราได้ชมความงดงามกันอีกด้วยครับ แล้ววันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆจากการบินไทยมาฝากกันครับสำหรับใครที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยกับโปรโมชั่นบินทั่วไทยจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังเชียงใหม่ขอนแก่นกระบี่หาดใหญ่และภูเก็ตในราคาพิเศษครับออกบัตรโดยสารตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30กันยายนนี้นะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaiairways.com ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับพลังของความศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวพม่านะครับที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับช่างน่าประทับใจและรู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยจริงๆนะครับและในช่วงหน้าครับเรายังคงอยู่ที่ย่างกุ้งประเทศพม่านะครับรับรองว่ายังคงมีเรื่องราวต่างๆให้น่าติดตามกันอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับการเดินทางมาย่างกุ้งประเทศพม่าในครั้งนี้นะครับเติมเต็มความประทับใจได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับส่วนพม่านั้นต้องบอกครับว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเหลือเกินให้เราได้ติดตามกันนะครับส่วนในครั้งหน้าก็คงต้องมาติดตามกันต่อใน Gateway to Asean เพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับพบกันได้ใหม่วันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับผู้ให้การสนับสนุนครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าและการเดินทางครั้งต่อไปนึกถึงการบินไทยด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ